ครับ สวัสดีครับ ช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ออกไปซ่อมที่ไหนนะครับ ก็เลยลองดัดแปลงหัวแบบนี้ดูนะครับ เครื่องข้าวกล้องเครื่องนี้น่าจะมีลูกค้ารับแล้วล่ะครับ แต่ผมยังไม่ทำเนาะ ผมอัปเดตหัวนี้ให้ดูก่อน หัวนี้นะครับ เป็นเบ้าของแซม 10 หรือว่าพวกไทยท็อปต่างๆนะครับ พวกแชมป์สยาม พวกหน้าแปลนเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยครับ กรอบเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ โรงงานเดียวกันทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ผมทำอะไรบ้างนะครับ หนึ่งนะครับ ใส่ชุดพัดลมบดแกบนะครับ สีและบดในขั้นตอนเดียวนะครับ แล้วก็แกนผมใช้ของเศรษฐีรวงทองนะครับ หน้าแปลนผมใช้ระบบขัดแซม 3 นะครับ อันนี้คือจัดเข้าระบบงานหนักเรียบร้อยนะครับ ผมว่าจะทำใส่กับมอเตอร์ตัวของเนี่ยครับ ตัวนั้นนะครับ เครื่องมือสองเข้าเยอะแล้วนะครับ ใครอยากได้หัวสีระบบหัวสีนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ผมได้นะครับ หรือว่าดัดแปลงเป็นยังไง ติดต่อมาที่ผมนะครับ มาดูตรงนี้ต่อนะครับ ถ้าผมเทสระบบผ่านปุ๊บ ผมจะติดชุดร่อนบนนะครับ และก็ร่อนข้างล่างนะครับ เครื่องนี้ผมจะขายในราคา 14,900 บาทนะครับ รวมส่ง ก็ติดชุดร่อนเต็มระบบเลยนะครับ แล้วก็สีบวกบดด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงรอดูคลิปต่อไปนะครับ คลิปการทำงานระบบสีก่อนนะครับ แล้วผมค่อยจะติดระบบชุดร่อนนะครับ ถ้าระบบสีผ่านปุ๊บ ผมติดชุดร่อนก็โอเคครับ ครับ หรือว่าใครอยากได้เฉพาะหัวตัวนี้นะครับ ตั้งแต่ตัวนี้ขึ้นมาหาระบบสีนะครับ เพื่อจะเอาไปติดรุ่นของไทยท็อป หรือว่าพวกหัวที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมอย่างนี้ต่างๆนะครับ สามารถเอาไปติดได้เลยนะครับ ตรงรุ่นนะครับ จะได้ไปตั้งแต่ตรงนี้นะครับ หรือจะแยกเฉพาะตัวกรอบตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปติดใส่หัวของลูกค้านะครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยครับ สวัสดีครับ